เห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหมครับ เอาเหลี่ยมเกาะกับขอบโต๊ะนะครับ แต่ต้องเป็นโต๊ะไม้นะทุกคนไม่แนะนำให้ไปใช้กับโต๊ะหินอ่อนหรือว่าโต๊ะปูน สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตมีวิธีเปิดขวดโซดาเปิดขวดเบียร์แบบง่ายๆนะครับทุกคนเวลาที่ทุกคนไม่มีที่เปิดหรือหาที่เปิดไม่เจอนะครับเราไปดูกันครับทุกคนว่าสี่วิธีที่พี่กิตเอามาฝากทุกคนจะมีวิธีไหนบ้างไปดูกันเลยครับทุกคน วิธีที่หนึ่งนะครับทุกคน นี่ครับกล่องเหล้าครับทุกคน พับตามรอยพับให้เป็นสันแข็งๆแบบนี้นะครับ จับขวดโซดาแน่นๆครับทุกคนแล้วเอาสันของ กล่องเหล้าเนี่ย ฟันไปแรงๆครับทุกคน
โอ้โฮ
โอ้โหออกแรงด้วยนะ
ตกข้างล่างด้วย ฝา
เป็นไงครับทุกคนวิธีนี้แต่วิธีนี้จะ เหลือ โซดาให้เราน้อยหน่อยนะครับทุกคนเพราะหกซะเยอะ วิธีที่สองครับทุกคนนี่คือไม้ตะเกียบเอาไม้ตะเกียบมา ใส่ตรงล็อกฝาครับทุกคนตรงนี้ แล้วกระแทกลงไปครับทุกคน นี่ทุกคน ออกเหมือนกันครับ โอ้โห ตาเปียกเลยแต่วิธีนี้ ต้องระวังนะครับจะกระเด็นใส่ตาเอา วิธีที่สามครับทุกคนเอาขวดโซดาเปิดเลยนะครับก็คือ เอาตรงเนี้ย ปลายของขวดเหลี่ยมขวดเนี่ย เปิดตรง กีบฝาของอีกขวดนะครับแต่ ถ้าเอาฝาแต่ถ้าเอาขวดโซดาเปิดก็จะใช้แรงเยอะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าฝาโซดาตรงเนี้ยมันมีความมนมันลื่นนะครับ พี่กิตก็เลยจะใช้ขวดน้ำแทนนะครับทุกคนขวดน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ วางขวดลง วางมือในระดับนี้ครับคอขวด แล้วก็เอาขวด ใส่เข้าไปตรงล็อกนี้ทุกคนเห็นไหม ให้อยู่ล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ออกแรงงัดเลยนะครับทุกคน นี่แบบนี้ครับออกเหมือนกันครับทุกคน วิธีที่สี่วิธีสุดท้ายนะครับทุกคน เห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหมครับ เอาเหลี่ยมเกาะกับขอบโต๊ะนะครับแต่ต้องเป็นโต๊ะไม้นะทุกคนไม่แนะนำให้ไปใช้กับโต๊ะหินอ่อนหรือว่าโต๊ะปูนนะครับเกาะไว้แบบนี้แล้ว ใช้ฝ่ามือตบเลยนะครับทุกคนแบบนี้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับออกเลย แต่จะเจ็บมือนิดนึงนะครับวิธีนี้ ก็เป็นสี่วิธีเปิดขวดโซดาเปิดขวดเบียร์แบบง่ายๆนะครับทุกคนถ้าทุกคนไม่มีที่เปิดหาที่เปิดไม่เจอนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเอาละครับพี่กิตก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ